แล้วก็ถามไถ่ ถามขอความช่วยเหลือ
ดูนะคะคุณผู้ชมคือขี่จักรยานยนต์เข้ามา น้องคนนี้อายุ 15ปี
ครับ
เป็นนักเรียนหญิงนะคะ เข้ามาทำทีพูดคุยขอถามทาง
อืม
กับน้องผู้หญิงค่ะ นี่นะคะ กล้องวงจรปิดบันทึกภาพเอาไว้ได้จากนั้นดูค่ะจู่โจมคุณธีรเดช
อุ้มอย่างนี้เลยเหรอ
อุ้มจะนำขึ้นรถจักรยานยนต์แต่ว่าตัวน้องผู้หญิงก็สะบัดแล้วรถจักรยานยนต์ล้ม แล้วก็วิ่งหนีไปได้ผู้ก่อเหตุคือนายน้ำเพชรภูรัตน์อายุ 33 ปีเป็นอดีตนักมวยตอนแรกจอดรถทำทีถามทางแล้วเหตุการณ์เกิดขึ้นหน้าโรงเรียนเลยกลางเมืองกาฬสินธุ์ค่ะพยายามจะฉุดนักเรียนหญิงขึ้นรถแต่ว่าไม่สำเร็จภาพเหตุการณ์เมื่อสักครู่นี้เกิดขึ้นเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาซึ่งนายน้ำเพชรเนี่ยถูกตำรวจจับกุมตัวได้แล้วตำรวจก็นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพเจ้าตัวสารภาพเลย
ครับ
วันเดียวกันเนี่ยก่อเหตุถึง3เหตุการณ์คนแรกก็คือน้องผู้หญิงที่ปรากฏในภาพกล้องวงจรปิดอันนั้นเนี่ยเกิดขึ้นตอนประมาณสายๆหลังจากนั้น 2 ทุ่มครึ่งวันเดียวกันนะคะ
ครับ
ไปก่อเหตุคล้ายๆกันที่ถนนอภัยห่างจากจุดแรกไป2กิโลเมตรพยายามจะฉุดผู้หญิงอายุ 21 ปี ก่อนจะพาขึ้นรถจักรยานยนต์ไปยังบ้านดอนยานางในอำเภอยางตลาดห่างจากจุดเกิดเหตุไป 20 กิโลเมตรแต่พลเมืองดีเข้ามาช่วยเหลือค่ะ
อืม
ซึ่งก็ทำร้ายร่างกายพลเมืองดีไปด้วยนะก่อนที่ตำรวจจะขี่รถจักรยานยนต์มา จึงขี่รถจักรยานยนต์เนี่ยหลบหนีไป ไม่พอสักประมาณเที่ยงคืนไปก่อเหตุกับคนที่3อีก
ครับ คือจุดสุดท้ายเนี่ยนะฮะถนนเยื้องหน้าธนาคารธอส.ใกล้กับสี่แยก ทางลงไปสวนสาธารณะขุดน้ำกินครับ เวลาประมาณเที่ยงคืนนะฮะ ก่อเหตุครับคือว่าพยายามที่จะฉุดหญิงสาวอายุ30ปีครับแต่ว่าผู้เสียหายเนี่ย ร้องให้คนช่วยฮะ แล้วก็มีพลเมืองดีเนี่ยช่วยเหลือได้ทันครับ โดยก่อนเกิดเหตุนะครับเจ้าตัวยอมรับว่าขาดยาระงับประสาทไปครับแล้วก็เสพยากับดื่มเบียร์มาด้วย หลังจากก่อเหตุแล้วนะครับเคยถูกตำรวจชาวบ้านนะฮะ จับ แล้วบอกว่าณตอนนั้นคือรู้สึกโล่งใจแล้วเพราะว่าที่ผ่านมาผู้ก่อเหตุเนี่ย มักก่อเหตุอาละวาดข่มขู่จนชาวบ้านหวาดผวาแหมเป็นนักมวยเก่าด้วยนะเอาไปฟังเสียงหน่อยครับ
เขาจะมีอาการ เสพยาเยอะหลอน แล้วก็มีอาการคลุ้มคลั่งด้วยคลุ้มคลั่งขี่รถ ไม่ เพราะว่ามันเขาเคยรักษาตัวเคยกินยาพวกไปจิตเวชด้วยค่ะค่ะ
แล้วเห็นตอนนี้โดนจับไปเนี่ย ชาวบ้านรู้สึกเป็นยังไงโล่งอกโล่งใจขึ้นไหม
โล่งโล่งอกสบายใจค่ะเพราะว่าชาวบ้านเขาก็ยิ่งกลัวเพราะว่ากลัวเวลา เขาออกมาแล้วเขาจะกระทำตัวเหมือนเดิมกลัวค่ะ
คือก่อนหน้านี้เคยมีพฤติกรรมแบบนี้ไหมจึงฉุดผู้หญิงมา
ไม่ยังไม่เคยค่ะแต่ก็มีแต่อาละวาด
อืม
อาละวาดตามชุมชนตามหมู่บ้านนะคะ ค่ะ
แจ้ง 5 ข้อหาด้วยกันนะคะสำหรับทางผู้ก่อเหตุอนาจารค่ะกักขังหน่วงเหนี่ยวทำร้ายร่างกายชิงทรัพย์แล้วก็เสพยาเสพติดค่ะ
อืม